ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่งไทย
ผมมนัสพันธ์ดอนก้อนไพรนายอำเภอพระพุทธบาท ตามที่ จังหวัดสระบุรีได้พิจารณาคัดเลือกกับผมเป็น ข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี 2566 ระดับประเทศนั้น สำหรับผมนั้น มีหลักในการที่จะ ประพฤติตนปฏิบัติงานในฐานะของข้าราชการ พลเรือน ซึ่งมีหลักซึ่งจะได้นำเรียนให้ทราบดังนี้ สำหรับหลักในการครอง ตนนั้น ผมยึดเสมอว่า มีความซื่อสัตย์สุจริต นะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญคือรู้จักบทบาทและหน้าที่ของตนในการที่จะเป็น ข้าราชการพลเรือนที่ดีเด่นนะครับโดยเฉพาะ ยึด เป้าหมายในการทำงานโดยเฉพาะประชาชนเป็นที่ตั้ง นะครับ ในส่วนของการ ครอง คนนั้น นะครับ ระลึกเสมอว่า สิ่งใดที่เราไม่อยากจะให้ ไม่อยากให้บุคคลอื่นกระทำกับเราเนี่ยเราในฐานะผู้บัญชาหรือว่าตำแหน่งนายอำเภอเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะ ประพฤติปฏิบัติตน หรือสิ่งที่คนที่ร่วมทำงานกับเราหรือว่าพี่น้องประชาชนที่ไม่ชอบสิ่งนั้นเราก็อย่า ประพฤติสิ่งนั้นนะครับในส่วนของการครองงานนั้น อยากจะนำเรียนนะครับว่า บทบาทของนายอำเภอเนี่ย มีด้วยกัน3ภารกิจหรือในเนื้องานนั้นๆ ภารกิจแรกก็คืองานตามบทบาทหน้าที่ของนายอำเภอหรือว่างานตามฟังก์ชันที่กระทรวงมหาดไทยหรือว่ากรมการปกครองมอบหมายมา เนื้องานที่2ก็คือ งานตามอเจนดาหรือว่างาน นโยบายสำคัญของรัฐบาลนโยบายเร่งด่วนไม่ว่าจะเป็น นโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด งานแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่ แล้วก็ส่วนที่3ก็คือ งานด้าน area ก็คืองานบริบทหรืองานบริหารจัดการเชิงพื้นที่ที่ นายอำเภอจะต้องลงไปคลุกคลีหรือว่าร่วมทำงานกับส่วนราชการต่างๆ
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการ
ผู้ที่ ได้รับการแต่งตั้งหรือว่าเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ราชการ หรือว่าน้องใหม่ที่เข้ามาอยู่ในวงการของข้าราชการนะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับว่า ให้รู้จักบทบาทและหน้าที่ของตนนะครับโดยเฉพาะ ระเบียบข้อกฎหมายต่างๆนะครับในการที่จะทำงานรู้ให้ลึกรู้ให้จริงแล้วสามารถที่จะมาปรับใช้กับการทำงานได้การทำงานยึด ประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับอย่างที่บอกครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขในฐานะที่เราเป็นข้าราชการ นะครับควรที่จะ ยึดสถาบันหลักของชาติทั้ง3สถาบันไม่ว่าจะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับมาเป็นที่ตั้งโดยเฉพาะพระบรมราโชวาทของ ในหลวงรัชกาลที่9และ10น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติตนในการ ปฏิบัติในชีวิตประจำวันหรือว่าในการทำงานเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนครับ
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจ